กระทรวงมหาดไทยแถลงความพร้อมจัดงาน Silk Festival 2025 มหกรรมผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี เชิดชูพระเกียรติเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีในวันที่ 2-7 ธันวาคมนี้ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยจัดงานแถลงข่าวประกาศความพร้อมในการจัดงาน Silk Festival 2025 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Bring the Village to the World มหกรรมผ้าไทยครั้งสำคัญที่รวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์และแฟชั่นไทยร่วมสมัยไว้ในที่เดียว เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในฐานะผู้ทรงพลิกโฉมภาพลักษณ์ผ้าไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยงานจะจัดขึ้นวันที่ 2-7 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center Hall 5-6 เมืองทองธานีค่ะ
ผมมีชัย ตั้งสุริยาครับเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วก็ในวันนี้ก็ได้มาร่วมงาน แถลงข่าว Silk Festival ครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้อยู่ในทีมที่ปรึกษาของโครงการผ้าไทยใส่สนุกครับ ก็เห็นได้ว่าด้วยพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ท่านก็ได้ทรงทุ่มเทนะครับเรียกว่าทำให้งานของ Silk Festival นี่น่าสนใจและมีความแปลกใหม่ขึ้นในทุกๆปีครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมงานได้อย่างน้อยก็ได้มีส่วนที่จะได้ส่งเสริมนะครับอาชีพให้กับเพื่อนร่วมชาติของเราช่างทอผ้า แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเราจะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีนะฮะสมเด็จพระราชินีนาถสิริกิติ์นะก็เรียกได้ว่าเราได้ร่วมกันนะครับว่าพอพูดถึงตอนนี้ก็ตื้นตันในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงบากบั่นนะครับพระวรกายทุ่มเทสำหรับช่างทอผ้าอย่างพวกเรามาโดยตลอดครับ ก็ขอให้พวกเราได้มา เรียกว่า สืบสานสิ่งที่พระองค์ท่านทรงรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันเห็นว่าน่าชื่นใจมากครับเพราะว่าสำหรับในวัยหนุ่มสาวนะเขาสามารถที่จะได้เลือกใช้นะผลิตภัณฑ์ของไทยเป็นความเท่อย่างหนึ่งนะครับที่เด็กไทยเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับในสิ่งที่บรรพบุรุษของเขาได้ทำมาในฐานะที่เป็นผู้ออกแบบครับในฐานะของศิลปินแห่งชาติทางด้านทอผ้าก็ดี เราไม่ได้ ทำหรือว่าได้มี ความคิดในเรื่องที่จะทำผ้าเพื่อที่จะสนองตอบตัวเราเองนะครับในเรื่องของความคิด แต่ว่าเราต้องการที่รับใช้นะคนรุ่นใหม่ด้วย เด็กๆก็ตามนะฮะในฐานะที่เป็นเยาวชน เรานั้นมีหน้าที่ที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เขาชอบ เขาต้องการว่าอะไรที่พอที่เป็นไปได้ที่เราจะปรับประยุกต์ให้สิ่งที่บรรพชนของเราเนี่ยได้สร้างสมมาให้ได้รับใช้สังคมรุ่นใหม่ด้วยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าเรามีความหวังนะครับที่เราจะสืบสานผ้าไทยไปร่วมกันครับอยากจะฝากในเรื่องของความงามครับ แน่นอนครับในเรื่องของศิลปะศิลปินเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสร้างผลงานของตัวเองที่สวยงามโดดเด่นได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ aesthetic นะครับก็เรื่องของสุนทรียะนะครับความงามนี้ปรากฏได้ในทุกๆแขนงที่เราทำเรื่องผ้าก็เช่นเดียวกันนะฮะไม่ใช่เรื่องคุณค่าทางด้านการใช้สอยอย่างเดียว สิ่งที่สูงค่าที่ทำให้สิ่งนั้นที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยนะสำหรับเยาวชนทุกคนก็ตาม ก็คือ aesthetic หรือสุนทรียะนะฮะในเมื่อถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์ในเมื่อเรามีความรักในสิ่งที่ผลงานที่เราทำแล้วก็สามารถสร้างได้จริงอย่างที่เราคิดคาดฝันเอาไว้เป็นสิ่งที่เป็นความสุขอย่างยิ่ง ก็อยากให้เยาวชนทุกๆคนได้มาทดลองสัมผัสกับความสุขที่เราได้มีความคิดของตัวเราเองครับสำหรับงาน Silk Festival นะครับก็เรียกว่าเป็นงานสำคัญงานหนึ่งนะครับ ในปีนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 2เป็นต้นไปครับก็อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมชมงาน นอกจากนี้ยังมีสินค้าซึ่งทุกๆปีนะครับช่างทอผ้าก็จะรวบรวมผลงานที่ดีที่สุดของเขามา เพื่อที่จะให้ได้ทุกท่านที่ได้มาร่วมชมงานเนี่ยได้ เลือกซื้อนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้สอยครับก็คิดว่าเป็นงานที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งก็ขอให้อย่าพลาดนะครับ
ก็ถ้าพูดถึงวันนี้นะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่พิเศษมากเป็นโอกาสสำคัญอีกครั้งนะครับของวงการแฟชั่นผ้าไทยบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่เป็นการรวบรวมนักออกแบบมากกว่า 30 ดีไซเนอร์นะครับมีตั้งแต่รุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ไข่นะครับพี่เชฟพิจิตตานะครับพี่ต้อยนาการ่าแล้วก็มีนักออกแบบรุ่นใหม่เต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นโชนปุยเปียนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกรวบรวมอีกมากมาย ผมมั่นใจว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเป็นที่น่าติดตามแล้วก็น่าประทับใจนะครับเพราะมีการรวบรวมมากมายที่สุดในครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมแฟชั่นไทยก็ว่าได้ ผมจะบอกว่าเป็นความประทับใจนะครับในฐานะคนไทยหนึ่งคนผมพูดในฐานะคนไทยแล้วกันนะครับ นี่คืองานความภูมิใจของงานหัตถกรรมหัตถศิลป์ของความเป็นไทย แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คนรุ่นใหม่นะครับที่ได้ความสนใจเรื่องนี้มากขึ้น แน่นอนครับโครงการนี้ว่าชื่อว่าผ้าไทยใส่สนุก ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะครับที่ทำให้คนไทยกลับมาภูมิใจในความเป็นไทย และ ชื่นชมผลงานนักออกแบบไทยด้วยกันนะครับ ผู้ทำผ้าทั่วประเทศ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ น่าประทับใจทีเดียว ต้องบอกก่อนว่านอกจากแบรนด์ Issue เองนะครับ ในปีนี้ครับเราจะมี 2 ชุดนะครับที่จะร่วมแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ แล้วก็เป็นผ้าไทยนะครับ เป็นผ้าไหมนะครับ แล้วก็มีการตั้งแต่งานปักถักทอ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่จะอยู่ในเห็นได้ชม ในครั้งนี้แน่นอน ฝากทุกท่านนะครับที่สนใจในความเป็นไทยนะครับและรักในความเป็นไทยนะครับ เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับ Silk Festival ในปีนี้นะครับมีความน่าตื่นเต้นและน่าประทับใจแน่นอนนะครับ ติดตามมาชมกันได้มาก ๆนะครับ ขอบคุณนะครับ